ว่านสบู่เลือด
อืมนี่ก็บัวเด้งบัวเด้งหมด
นะครับ <coughs> บัวเด้งหมดนะครับหน้ากระชัดตาชัดบัวเด้ง ซึ่งเปิดราคา สามหมื่น เท่ากัน ด้านหลังก็มีแร่ นะครับแต่ว่าเนื้อสบู่เลือดเนี่ยในวงการเนี่ยไม่ค่อยมีใครเห็นกัน
อืม
นะครับมีน้อยแล้วถ้าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยไปเจอที่ไหนเนี่ย ก็สามารถเก็บได้เพราะว่าเนื้อสบู่เลือดเนี่ยยังไม่มีพระปลอม
อืม
นะครับอ่ะอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์สุดท้ายของไลฟ์วันนี้แล้ว นะครับโอ้องค์นี้นี่แบบ หน้าท่านนี่ยิ้มแย้มเมตตามาก
บัวเป็นบัวเป็นก้อนเลยนะอันเนี้ย
ครับ
บัวเด้ง
บัวเด้ง
และคราบเหลืองๆนี่เกิดจากอะไรครับพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าแต่องค์นี้เป็นว่านสบู่เลือดแล้วเก็บไว้นานก็เป็นแบบนี้ นี่ด้านหลังนี่โอ้โหนี่แร่ระยิบระยับเลยครับนี่สวยมาก นี่องค์นี้สวยจริงๆสมบูรณ์มาก นะครับอ่านะครับเปิดราคา สามหมื่น